ปีนี้น้ำเยอะเลย
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำพระธาตุเมืองเทพ นะครับวัดถ้ำพระธาตุเมืองเทพอยู่ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ สักเล็กน้อยนะบรรยากาศของวัดถ้ำวันนี้ก็มีการตักบาตรเทโวนะและจะมีครอบครัวเที่ยงตรงได้มาออกโรงทานกันที่วัดถ้ำพระธาตุเมืองเทพนะครับนี่ครับนี่คือรูปของพระอาจารย์ พระอาจารย์มหาพนอมนะครับพระอาจารย์มหาพนอมครับกำลังออกสั่งการว่าให้ใครไปจากที่ไหนหรือว่าอะไรครับคือง่ายๆมารอรับแขกนะครับอันนี้ครับคือภาพบรรยากาศของพระนี่อันนี้พระลูกวัดนะครับแล้วนี่นี่ครับน้ำน้ำครับปีนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยปีนี้อุดมสมบูรณ์มากมีน้ำครับอยู่บนยอดเขานะฮะวัดนี้อยู่บนยอดเขาก็จะมีน้ำ มาน้ำ ปีนี้ฝนตกอุดมสมบูรณ์นะครับ อ่าให้ดูบรรยากาศโดยรอบสักเล็กน้อยนะครับนี่นี่นะ ตรงหน้าตรงนี้คืออยู่ตรงหน้าของรูปเหมือนของหลวงพ่อสุนทรนะฮะหลวงพ่อสุนทร ครับนี่คือตอนนี้ยังไม่มีใครมาฮะยังยังเช้าเวลาเช้าอยู่ครับอันนี้หารูปเหมือนของอาจารย์สุนทร ครับนี่หลวงพ่อสุนทรนะครับนี่ครับ อ่าฮะนี่ครับจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้เรามาดูนะครับ เนี่ยให้ดูน้ำปีนี้รู้สึกว่าน้ำอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ก็กำลังทำพุ่มพระพุ่มที่เรียอะไรมานะครับ คือครอบครัวเที่ยงตรงเราได้มา แม่งหันหน้าตรงนี้หน่อยเนี่ย ต่อ หันหน้าตรงนี้ครอบครัวเที่ยงตรงวันนี้ออกมา อ่า บันทึกภาพไว้อ่า นะสิ่งของที่นำมาเลี้ยงนะครับสิ่งของที่นำมาเลี้ยงโอ้โหอีกคนหนึ่งมาแล้วเราตระกูลเที่ยงตรงด้วยกันนะครับ ได้ไหมได้ไหม อะไรวะเนี่ย นะครับสิ่งของที่นำมาเลี้ยงโรงทานที่เรามาตั้งโรงทานจะมีการทอดลูกชิ้นเลี้ยงนะฮะ ครอบครัวเที่ยงตรงมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปตัดเตรียมสิ่งของ
คิดถึงยายเนาะ